นี้ที่ว่าของอะไรเปลี่ยนไปไหมมันก็ไม่ใช่บ้านเอามาจากไหนผมไม่รู้เลย
กำลังรอแป๊บนึง
ยืนยันเลยว่าไม่ใช่บ้านผมที่บ้านเปลี่ยนไปห้าหกสาม เขาห้ามเราก็แล้วก็เริ่มตอนนี้เริ่มปลอดภัยแล้วก็เราทำไม่ไหวแล้ว แล้วก็จะเอาคืนเราก็จะคืนก็ด้วย เอาว่าไม่มีฝากรถ
ปรากฏในบอร์ดเป็นบอร์ดเรียนของอะไรนะคะ
ก็ไม่บอกอะไรก็ก็พูดเลยก็พูดไปถ้าถ้าพิสูจน์ได้ก็มาดำเนินคดีกับผมแค่นั้นเองผมไม่ได้ทำ
ข้อเท็จจริงจริงๆแล้วตรงนี้นะยืนยัน
ก็ตรงนี้ก็เป็นปัญหาต่อครับตอนนี้เราก็เลิกแล้วแค่นั้นเอง
เริ่ม
ไม่มีอะไร
เริ่มปีไหนเริ่มปีไหน
โอ้เริ่มทำตั้งแต่ปีห้าหนึ่งแล้วเริ่มที่มัน เขียนว่าเริ่มกิจการการศึกษา
อ๋อข้างหน้ามีป้ายเนาะ
ไม่ไม่มี
เป็นป้ายอะไรอ่ะกิจการ
เออเนี่ยป้าย
คือคุณผู้ชมคิดว่าถ้ามันมีบ่อนจริงเนี่ย พามาไหมอ่ะ
อืม
เพราะถ้ามีบ่อนจริงตำรวจโยนก่อนเลยนะแต่ที่ตำรวจอุตส่าห์พามานะ
ค่ะ
อะไร